สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวนะคะ จากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ชาวสองทั้งหลายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม โดดเด่นมากๆนะคะ ในชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะเอ่อหรืออาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์จากในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า เอ่อ ไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่า หรือนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ตัวเรานะ เป็นคนที่รอคอยเขา นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเรานั่นแหละที่ถือความสัมพันธ์ไว้ทั้งสองคนก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ถือเราแล้วก็ถืออีกคนนึงไว้อยู่นะคะ เนาะ เอ่อ ไม่ ไม่อยากจะเสียใครไปทั้งนั้นนะคะ อืม เอ่อ อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ไม่ ไม่ ไม่อยากจะเสียเราไป แล้วก็ไม่อยากจะเสีย เอ่อ อีกคนนึงไปนะคะ ก็มีความรักพี่เสียดายน้องนะคะ แล้วก็มีการ เอ่ โกหกหลอกลวง มีการ ปิดบังนะคะทำอะไรลับหลังกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ถามว่าตัวคุณรู้ไหมตัวคุณรู้แหละ แต่ว่าเหมือนกับว่าตัวเราอะเอ่อยังยังไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะเอ่อ move on ได้นะคะ ขอขอแบบว่าขอเวลาเยียวยาหัวใจก่อนเอ่อเอาที่ว่าเราไหวแล้วเราค่อยไปอะไรประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนร้องขอให้เขาอยู่ก็ได้นะ อืม อาจจะคุยกับ คนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะนะ อาจจะอันนี้มันสลับกันได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่ทำเขาเขาก็ทำคุณนั่นแหละนะ เออ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ เป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ และสรุปได้เป็นไพ่เดอะฟูลค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคะ ในช่วงนะคะ เดือน เอ่อ ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนี้นะ เอ่อ มันเหมือนกับว่าจากในอดีตที่ผ่านมา คุณน่าจะเป็นคนโดนกระทำเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนในอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะเป็นคนโดนกระทำอ่ะ เออ แล้วไพ่ของครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนี้ มันออกมาบอกว่าตัวคุณน่ะ น่าจะ ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เหมือนกับคุณน่าจะพยายามดูแลหัวใจดูแลตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะ ตัดใจให้ได้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม คุณมีโอกาสนะคะที่ จะเอาตัวเองออกมาได้เนาะ เพราะว่า คุณอยู่ต่อไปคุณก็เจ็บ เจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะ เสียใจแล้วเสียใจอีกเนาะ คุณ คุณรู้แหละนะว่า มันคงไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องอยู่ตรงนี้อีกต่อไป นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะ กอดความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่สุดท้ายเขาก็หันหลังให้เรานะคะ สุดท้ายเขาก็ เลือก เลือกอีกคนหนึ่ง อืม นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ทำคุณเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้คุณผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะค่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะโอเค ถ้าหากว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วเราจะต้องเจ็บปวดหัวจิตหัวใจ แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งมัน มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ไม่ได้มีความหวังว่ามันจะดีขึ้น แล้วเขาก็ไม่ได้แสดงออกให้เห็นว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณ เท่ากับที่ตัวคุณให้เขานะคะ ไพ่เดอะฟูลเป็นไพ่ใบสรุปนะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะ ตัดสินใจนะคะ ไม่เอาแล้วไม่สนใจกับคนคนนี้แล้วนะคะ หันกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ ออกออกไปนะคะ เลือกที่จะเอาพาตัวเองเนี่ยออกไปจากความสัมพันธ์ที่เป็น toxic แบบนี้นะคะนะ ปล่อยคนที่ไม่ไม่จริงใจกับคุณไปนะคะ ปล่อยคนที่เขาไม่ได้รักคุณอย่างแท้จริงอย่างจริงใจ ปล่อยคนที่โกหกหลอกลวง คนที่ พูดอะไรไม่จริง คนที่ทำอะไรลับหลังเราตลอดเวลานะคะ ปล่อยเขาไป คุณอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่า เลือกที่จะปล่อยกันและกันไป แล้วก็ให้อิสระตัวเองนะคะ ให้ให้ได้เจอ ให้ได้ไปเจอพื้นที่ใหม่ ให้ได้ไปเจอคนใหม่ๆ ให้ได้ไปเจอโอกาสใหม่ๆนะคะ เป็นการให้โอกาสตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยค่ะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือดาบค่ะ ถึงคุณไม่ตัดวันนี้ วันหน้าคุณก็ต้องตัดอยู่ดี เออ ห้าไม้เท้านะคะ เห็นไหม ไม่ตัดวันนี้ก็วันหน้าก็ต้องตัดอยู่ดี อืม หกดาบและไพ่สองถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือนะคะในอนาคตอาจจะได้เจอกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มีโอกาสมากๆที่คุณจะเดินออกมาจากจากจากความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic ความสัมพันธ์ที่มันต้อง แย่งชิงกับใครนะคะ คุณไม่ต้องการที่จะไปแย่งชิงกับใคร คือความรักมันไม่ควรที่จะต้องมานั่งแย่งชิงอ่ะ มันควรจะเป็น เรื่องของคนสองคนที่มีความรู้สึกดีให้ต่อกัน ถ้ามีการแย่งชิงแสดงว่ามันไม่ได้มีสองคนแล้ว ดังนั้น คุณไม่ต้องการความความรักที่มันวุ่นวาย มันต้องแย่งชิง มันต้องมีความเจ็บปวด มันต้องเอ่อมีความเสียใจ มันต้องมีความผิดหวัง คุณไม่ต้องการค่ะนะคะ คุณเลือกที่จะ หันหลังออกมา ถ้าหากว่า เขาไม่ได้มีเราคนเดียว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อไป ไม่จำเป็นที่ต้องลดคุณค่า ตัวเองเพื่อจะไปยอมให้กับใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์กับเรานะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะเดินออกมาจากเขา แล้วหลังที่คุณเดินออก หลังจากที่คุณเดินออกมาจากเขาอะนะคะ ในอนาคตอาจจะเป็นสองเดือนสามเดือนข้างหน้านะคะ คุณจะมีโอกาสนะคะที่จะได้พบได้เจอกับคู่ของคุณจริงๆไพ่สองถ้วยขึ้นมาแล้ว คนคนนี้ไม่ใช่คู่ของคุณแน่นอนถ้าหากว่าเขาไปมีคนอื่น เขาทำอะไรลับหลังคุณ เขาคุยกับคนอื่น หรือว่าเขานอกใจคุณนะคะ หรือว่าเขาอะทำอะไรที่แบบทำให้คุณเสียใจอะ เออ คนรักกันเขาไม่ทำให้กันเสียใจหรอกนะคะ แล้วก็ไม่ทำอะไรซ้ำๆซากๆ ไม่ทำอะไรให้เราผิดหวังซ้ำซากแบบเดิมด้วยนะคะ เนาะ ถ้าหากว่าคุณเดินออกจากคนคนนี้ไป ในอนาคตคุณจะได้เจอคู่ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ขอคำแนะนำด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดวิลค่ะ ใบที่สองนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือ ไม้เท้านะคะ ได้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ และนะคะได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เป็น toxic เป็นพิษนะคะ เป็นพิษต่อหัวใจของคุณ เป็นพิษต่อสมอง เป็นพิษต่อสุขภาพของคุณ ดังนั้น ไม่ต้องอยู่ต่อแล้ว ไม่ต้องรอดู ไม่ต้องให้โอกาสนะคะ เราอย่าอยู่เป็นตัวเลือกทางเลือกของใคร ไพ่เจ็ด ถ้วย เจ็ด เหรียญ ไม่ต้องรอค่ะ ไม่ต้องรอให้ให้เขามาเลือกเรา เราต้องรู้จัก ที่จะรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง เราต้องเป็นฝ่ายเลือก เราไม่ใช่จะให้เขาเลือกนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ เดินออกมาเถอะนะคะ อะไรดีๆ โอกาสดีๆ คนดีๆ รอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ อย่าไปจมปลักอยู่กับคนแบบนี้ที่ ไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าไปยอมนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆค่ะใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ